<laughs> เป็นไงบ้างอ่ะ
สบายดี
โอ้ ยังจำเรื่องนั้นได้ปะที่เราคุยกันตอนนู้นอะเออแม่งโคตรเร็วเลยอะ
จำได้จำได้
เออ
ผ่านมาโคตรเร็วมากเลยเนาะ
จริงจริงจริง
ไม่รู้เนาะแบบแล้วตอนนี้เป็นไงบ้าง
โอ้ยเลิศชีวิตคือดีมาก
ได้ฉาเนาะโอ้ย
ตอนนี้ธุรกิจออนไลน์ก็รุ่งเรืองมาก
จริงจริง
ขายได้เป็นล้าน
ใช่ใช่
เออใช่เนอะอืม
โอเค เฮ้ยเดี๋ยวเรามา
อ่า
ปวดฉี่ปวดฉี่
โอเคโอเค
ตามสบายค่ะ
อืม
นี่แกรู้ไหมซ่อนนี้แต่บริษัทเขากำลังล้มละลาย
อืม
ได้ยินข่าวนี้ไหม
จริงเหรอเออไม่น่าช่วงนี้ดูแปลกๆเนาะแต่ก็ยังเห็นดูสดใสร่าเริงอยู่เลยอ่ะ
เออดูไม่ต้องสถานอะไรเลยนะ
อืม
ก็ยังแบบละลา
นั่นน่ะดี
มาเที่ยว
ใช่
อืม
จริงแน่นะเธอ
จริงแต่อย่าไปบอกใครนะเดี๋ยวเขาอาย มาแล้วมาแล้ว
อ่ะคุยอะไรกันถึงไหนต่อเลย
ไม่มีอะไรก็คุยกันเรื่องจิปาถะนี่แหละ
อ่า
อุ๊ยโทรศัพท์เข้าเดี๋ยวขอตัวไปรับโทรศัพท์ก่อนนะ
ฮะ เออเออไปเถอะไปเถอะ
ว่ายังไงคะ สวัสดีค่ะ
ยุยยุยอ้ออ้อ วันก่อนอ่ะซ่อเห็น หัวเจ้าแหม่มอ่ะ
อืม
ไปกับใครไม่รู้สงสัยเป็นกิ๊กนะ
เฮ้ย อืม
เฮ้ยจริงๆซ่อเห็นกับตาเลย
อืม อืม
อืม
หรอจริงเหรอ
นั่นน่ะสิยังเห็นเขารักกันดีอยู่เลยนะ
ไม่รู้อ่ะก็เราเห็นจริงๆอ่ะ
หลานนะเปล่า
จริงเชื่อซอเถอะซออาบน้ำร้อนมาก่อนแบบเนี้ย
คุยอะไรกันอยู่จ้าสาวๆ
อืมก็เมาไปเรื่อย
พอดีว่าแฟนโทรมา
เหรอว่าไงอ่ะ
เขาบอกว่าเขารออยู่ที่บ้าน
อืม
อืม คอแห้งอ่ะหิวน้ำ
นะ
ลืมน้ำไว้ที่รถเดี๋ยวไปเอาน้ำก่อน
อ่าได้ได้ เจ้าอ้อนะ ยืมเงินซ่อยังไม่ให้เลย
หรือซ้ออ้อเขาก็ยืมแหม่มเหมือนกันนะ
อืม นั่นไง
แล้วเขาก็บอกว่าอย่าบอกเรื่องนี้กับใคร
ซ่อว่าแล้ว เหรอ
จริงเหรอ
อืม
คิดไม่ถึงเลยนะเนี่ย
จริง
อืมจริงเชื่อซ่อสิซ่อโดนไปแล้ว
คุยอะไรกันอยู่ทุกคน
อ้า วเรื่องทั่วไป
สัพเพเหระ
อืม ยุ้ยแกเป็นไรอ่ะ ฉันเห็นแกบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวอยู่เนี่ย หืม
ปวดฉี่อะค่ะ
เนาะ
เอ้าแล้วปวดฉี่ทำไมไม่ไปเข้าห้องน้ำล่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปพร้อมกันนะ
ยุ้ยอั้นฉี่มากๆอ่ะเดี๋ยวก็เป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบหรอก
ไม่เป็นไร เดี๋ยวปลอไปพร้อมกันนะ
อืม
ใครจะกล้าไปล่ะลุกปุ๊บคนนั้นโดด